สวัสดีทุกท่านครับที่ Cosmo Pro Tuning เอาล่ะฮะ เรามาเริ่มต้นจากไฟล์แรกของ Cosmo Pro เลย ต้องการรันด้วยเกียร์ 4 จัดเกียร์ 4 ไปนะฮะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือเราจูนไปแล้วเป็นไฟล์ของเราแล้ว 100% นะครับ ตัดจบไปที่ 200 เกือบ 20 ละ คลิปนี้จะค่อนข้างยาวสักหน่อย แต่อยากให้ทุกคนได้ชมและได้ดูทุกอย่างที่เราทำนะครับ ตอนแรงม้าเก่าของงานเก่าไฟล์เดิมเขาอัดไม่ทันครับ มือถือชาร์จแบตอยู่เลยได้คลิปจากไฟล์ที่เราจูนแล้ว และเดี๋ยวเราไปดูที่กราฟกันดีกว่านะครับว่าของเก่าและของใหม่ที่ผมจูนมันต่างกันขนาดไหนต่างกันยังไงนะฮะ ตัวนี้เป็นรันที่ 3 ของไฟล์ที่จูนแล้ว ครั้งเดียวนะครับ จบไปที่แรงม้า 96 แรงม้า 120 กว่านิวตันนะฮะสำหรับ step 3 plus เขียนแค่ครั้งเดียว กระโดดจากงานเก่าและกราฟที่แตกต่างแบบนี้เลยครับ และหลังจากเราจูนเสร็จแล้ว เราจะมาทำการเปลี่ยนลิ้นโตกันว่าลิ้นโตจะทำให้แรงม้าของเราเพิ่มขึ้นอีกไหม ไปชมครับ อธิบายกันไปยาวๆเลยนะครับ ลิ้นโตสำหรับของ Cosmo Pro ผมสั่งนำเข้ามานะครับ สามารถใส่ใน Mazda 2 1.3 ตรงรุ่น ใส่ได้เลยไม่ต้องดัดแปลงใดๆ รถเดิมก็ใส่ได้ไม่ต้องจูนใช้งานได้วิ่งได้เลยครับ และวันนี้ก็เป็นโอกาสเหมาะโอกาสดีที่เราจะได้ทดสอบลิ้นโตไปควบคู่กับงาน Remap Step 3 Plus ทุกคนจะเห็นความแตกต่างของลิ้นโตและลิ้นเดิมแล้วนะครับว่าขนาดใบแตกต่างและใหญ่กว่าจริงๆ ไม่ใช่การขยายหน้าลิ้นนะฮะ เท้าความด้วยกราฟเดิมของลูกค้าเก่าก่อนนะครับ ตัดมาที่ 6,500 รอบ และแรงม้าได้มาที่ 88 แรงม้าเท่านั้นเอง แล้วดูจากลักษณะของกราฟแล้วก็เป็นดังภาพครับ เจอไฟล์จูนเราแค่ไฟล์เดียวดูกราฟที่เห็น เราทำการเปลี่ยนลิ้นโตสดหน้า dyno เลยโดยที่ไม่ปรับใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพื่อทดสอบความแตกต่างและการไปต่อของผลงานของเราว่า เราจะสามารถทำแรงม้าต่อได้ไหม ให้หลุดจากแรงม้าเดิมที่เราเคยทำได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็เป็นความหวังของเราเหมือนกันครับว่าทำไปแล้วแรงม้าจะต้องเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งแน่ๆ อีกอย่างหนึ่งผมจะพัฒนางานจูนให้ก้าวข้ามไปถึง step 4 ให้ได้ และอาจจะออก step 4 ในเร็วๆนี้ด้วยครับ การทำงานของผมลูกค้าอยู่กับรถได้ตลอด เห็นทุกอย่างที่เราทำไม่มีหมกเม็ด การวัดผลงานของเราต้องการความจริงทุกอย่างเท่านั้น และเราไป run dyno กันต่อได้เลยครับ หลังจากใส่ลิ้นโตมีแรงม้าเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมต่อ run นี้เข้าสู่ run สุดท้ายแล้ว เราไปชมครับว่าลิ้นโตจะช่วยให้เราทำแรงม้าได้ถึงเท่าไหร่ครับ และสามารถเพิ่มความเร็วสูงสุดช่วงปลายได้ไหม ไปครับ
ความเร็วสูงสุดที่ 225
สดๆจะๆนะครับ ไม่มีตัดต่อ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ มีอะไรปรึกษาที่หน้าเพจได้เลย